นี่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 เราได้ไอเดียแล้วนะ ที่คราวนั้นโทรมาปรึกษาเราอะว่าอยากจะเปิดร้านขายของ handmade แต่ว่าจะเอาอะไรไปขายดี นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปอวดนะ คือเพื่อนโทรมาปรึกษาค่ะ ว่าจะเปิดร้านขายของ handmade ก็เลยปรึกษาว่าจะหาไอเดียเก๋ๆอะไรชิคๆไปเปิดร้านดี ขวัญก็เลยมาที่นี่ค่ะ ที่เดียวจบเลยศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ งานทุกชิ้นของที่นี่นะคะล้วนมาจากฝีมือของคนไทยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่เดี๋ยวขวัญจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก่อตั้งขึ้นเพื่อจัดหาอาชีพให้กับราษฎร เพื่อเพิ่มพูนรายได้ให้เพียงพอต่อการยังชีพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงส่งเสริมงานพื้นบ้าน โดยการนำใช้วัสดุท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ใครที่ทำไม่เป็น เขาก็มีเปิดสอน จบแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพได้เลย นี่ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ มีปลาโลมาสองตัวแล้วก็เชื่อมกันโดยการเชื่อมกันเนี่ยจะมีปากกับตัวฐานข้างล่างนะคะ เป็นหางปลา แล้วก็มีปะการังข้างหลังด้วยค่ะ เป็น layer ก็เป็นสองมิตินะคะ แล้วมาทางด้านนี้นะคะ คุณพี่เขาก็ใช้แท่งหลอดที่มันเป็นหลอดแก้วธรรมดายาวๆปกตินะคะ พี่เขาปรับเปลี่ยนค่ะทำมาเป็นช้างตัวน้อยๆตัวขนาดนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนอกจากจะงานเป่าแก้วแล้ว ที่นี่ยังมีงาน handmade เก๋ๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์สวยๆ งานกระเป๋าสาน ผ้าไหม เครื่องเงินแกะสลักสวยๆ โอ้ยของแต่งบ้านก็มีนะคะหุยสวยงามเต็มไปหมดเลยค่ะ และไหนๆนะคะขวัญก็มาอยู่ถึงที่นี่แล้วค่ะ ขวัญก็อยากมีงาน handmade เป็นของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเมื่อกี้ขวัญก็ถามเจ้าหน้าที่ที่นี่ค่ะ เขาบอกว่าแค่วันเดียว ขวัญก็สามารถมีงาน handmade เป็นของตัวเองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาลุยกันเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งาน handmade by อุษามณี เดี๋ยวขวัญนะคะ จะเอากลับไปโชว์เพื่อนๆดีกว่าค่ะ ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่แหล่งเรียนรู้อย่างเดียวนะคะ แต่เหมาะสำหรับการพักผ่อนด้วย มีทั้งสวนนกนานาชนิด แล้วก็มีวังปลาที่เป็นแหล่งรวบรวมปลาหลาย ๆ สายพันธุ์ด้วยค่ะ ที่จริงนะคะ วันนี้ขวัญกลับมาหาไอเดียเก๋ๆให้กับเพื่อนค่ะ แต่ที่ไหนได้ขวัญเล่นเที่ยวเองซะหมดวันเลยทำยังไงได้ล่ะคะ ก็ที่นี่มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีความรู้ต่างๆ มากมายเลยค่ะ สิ่งที่พระองค์ท่านทรงสร้างไว้ให้เรา คุณค่าแต่ละอย่างที่เราต้องอนุรักษ์ดูแลไว้ ไม่ใช่เพื่อใครหรอกค่ะ เพื่อตัวเราเพื่อประเทศของเราทั้งนั้น
ตามรอยพ่อด้วยความตั้งใจ ลูกจะทำให้พ่อภูมิใจและพ่อยิ้มได้